อ่าสวัสดีครับผมเต้ยสายบ้านะครับ พี่น้องอ่าผมเต้ยสายบ้านะครับอ่าวันนี้ก็อาจารย์ปุ๋ยนะครับ ก็ส่งของมาให้ผมทดลองนะครับ เวลาฝึกซ้อมกีตาร์ก็จะเจอปัญหา อ่านั่งหลังงอบ้างอ่าก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้ผมนะครับอ่าผมก็เลยลองมาทดลองดูอ่านี่นะครับเขาเรียกว่า Gearrest นะครับอ่าพี่น้องบอกเล่าซะเนาะโอ้ยบอกอีสานซะค่อยว่ามันก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอ่าเอาไว้ซุบใส่กีตาร์พี่น้องเอาไว้ใส่ที่กีตาร์ทำให้กีตาร์มันยกสูงขึ้น เหมือนเวลาเราสะพายกีตาร์สูงๆครับเวลาเล่นแบบนี้ อ่า อ่าบางเทื่อผมอาจจะได้เยงเยงขาเพื่อจะให้กีตาร์มันสูงนะครับหรือว่าทุกเทื่อที่ผมอัดคลิปครับพี่น้องผมจะมีนี่ ไม้ตัวนี้นะครับคือผมไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อเหมือนกีตาร์คลาสสิกนะครับผมก็เลยต่อไม้แล้วก็เอามาเหยียบ พอเหยียบปั๊บอ่าสูงไหม อ่าก็จะได้ประมาณนี้เลยพอดีพี่น้องอ่า อาจารย์ปุ๋ยได้ส่งตัวนี้มาให้ผม อ่าเขาก็เรียกว่า Gearrest นะพี่น้อง ก็สุบเข้าไปแล้วก็ล็อกเลยนะครับ อ่าง่ายมาก ส่วนอยากปรับตรงไหนก็เลื่อนเอาแบบนี้นะครับก็ตามใจชอบแต่ว่าผมว่าผมปรับตามที่เพื่อนให้มาดีแล้ว อ่าแล้วก็หมุนเข้า อ่าก็จะอยู่ประมาณนี้กีตาร์ก็จะสูงพอดีเป๊ะพี่น้อง ย่ามผมฝึกจังสิผมนั่งจังสิผมบ่ถนัดครับผมบ่แม่นชาวร็อกผมสายหมอ อ่าเวลาฝึกซ้อมผมก็สิ อยู่ประมาณนี้ อ่า นี่ประมาณนี้พอดีเป๊ะพี่น้อง หลังบ่งอบ่หยังเลยง่าย สำหรับผมผมว่ามันดีนะครับแล้วก็อาจารย์เพิ่นก็ ให้น้ำยาทำความสะอาดมาให้ด้วยนะครับอ่า AJP น้ำยาทำความสะอาดตัวนี้ผมลองใช้แล้วครับหอมจริงๆครับตัวนี้ครับนี่ครับ ฉีดเข้าไป อ่า ฉีดเข้าไป แล้วก็ใช้ผ้าเช็ด พี่น้องมันหอมแห้งอีหลีเลยผมบอกอีหลี แบบว่า ผมใส่มีแต่อันฉุนๆไหมครับฉุนแห้งอีหลีครับแล้วแบบมาเจอตัวนี้แบบ ผมใส่ครั้งแรกผมเสียเทื่อแรกผมว่าเอ้า มันแบบคือยังน้ำหอมเลยไหมครับ ชอบมากเลยครับแล้วก็มี Gearrest อีกโอ้ยมีแต่ของทุนแรง พี่น้องซอยให้ฝึกฝึกได้โดนครับนั่งได้โดนสำหรับผมผู้ใดมักสายกีตาร์ฮีโร่สายหยังผมแนะนำใส่เลยครับ ใช้ตัวนี้เลยครับ อ่าใช้ง่ายครับล็อกล็อกล็อกหมุนหมุนเข้าไปสองขาแล้วก็ตั้งโอ้โห ฝึกได้ทั้งวันครับอ่า อ่าหรือว่าใครอยากสั่งซื้อนะครับก็สั่งได้ที่ Lazada เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลงไป ในใต้คลิปให้นะครับผม อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ